มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ะสาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้านมาแล้วพี่น้อง บ่ได้เห็นกันสองมือสามมือเนาะ เฮ็ดจังไดพอจำบ่ได้ สวัสดีจ้ะพี่น้องเจอกันอีกแล้วจ้ะกับสาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้าน ก่อนสิ กินข้าว เดี๋ยว นี่ ข้อยตำอันนี้ ตำอิหยังก็เขาเอิ้นหมูยอบ่หมูยอกับปลาหมึกพี่น้องตำหมูยอกับปลาหมึก อุ้ย ฉ่ำๆบ่ฉ่ำๆฉ่ำๆ <laughs> น้ำติดมือแซ่บ แซ่บ อืม นี่เห็นบ่ ฉ่ำๆจ้ะฉ่ำๆ กินข้าวเช้าได้นี่พี่น้อง ไปเฮ็ดงานกับพ่อใหญ่ไปอั่น ไปอั่นอิหยังก่อน พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานได้ตามไปนำเล่า หัวตะกลับมา อืม ห่อข้าวไปนำที่แรกห่อข้าวไปว่าจะไปกิน นึกว่ามันอันงานสิได้เฮ็ดงานโดนจังซี่นะว่ามันงานที่โดน บ่ได้กินข้าวเอากลับมากินบ้านเอ้าข้อยก็แกะบ่ได้ดอกบาดนี้ โอ้นี่หม้องแกะ <laughs> อืม ห่อข้าวกับปลาเค็มปลาเค็มเจ้าของ ว่าสิไปกิน อัน ว่าสิไปกินอยู่หม้องพ่อใหญ่เฮ็ดงาน บ่ได้กินจ้อยพี่น้อง กลับมากินบ้านคือเก่า มื้อนี้ก็ฝนตกหมดมื้อตอนนี้ก็ยังลิ่นๆอยู่ ตกหมดมื้อ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้ผักสลัดข้อยปลูกเองจ้ะ นี่ เบิ่งสะระแหน่ข้อยปลูกเองคือกัน งามงาม มีบักแลดิบกับอันนี้แหละที่บ่ได้ปลูกเนาะ พวกนี้ซื้อตลาด <laughs> มาจ้ะพี่น้องมากินนำกันจ้ะหิวแห้ง ก่อนสิกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้านให้ด้วยจ้ะเพื่อได้เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปที่เข้ามาแบบ เนาะให้กำลังจงกำลังใจโอ้ยมีความสุขหลาย มาพี่น้องกินแล้วบ่เบาหลายใหญ่ห้างอืม อืม อันนี้โต๊ะเตียงของโต๊ะของคือสั่น เนาะ อืม อืม สะระแหน่ปลูกเองพี่น้อง ว่าสิทอดปลาแดดเดียว ก็บ่ทอด หิวแห้ง รอบ่ได้อืม หิวข้าวหลาย ว่าสิทอดปลาก็โอ๊ย บ่ทอดดอกว่าซั่น อืมยับมาพี่ อืมเนาะมื้อเจ้าจะได้เห็นได้กินนำอืม นี่ ปลาเค็มปลาเค็มเจ้าของเฮ็ดเองนะพี่น้องเจ้าของตกมาแล้วก็มาเฮ็ดเอง อืมข้าวคือแข็งแท้บัด ข้าวเจ้า กินหยังก็บ่แซ่บคือกินมือ อืม เดี๋ยวเด้อ ลืมข้าวปุ้น นี่ ปุ้นมาแล้ว ข้าวปุ้นมาแล้วข้าวปุ้นมาแล้ว หิวกินทั้งข้าวทั้งข้าวปุ้นเลย ข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยข้าวเช้า ว่าจะไปกินหม่องพ่อใหญ่เฮ็ดงานก็ มันบ่ทันได้อยากก็สิบ่ทันได้กิน อืมเลียมือรสแซ่บแฮง นี่จ้ะ เห็นนำกันบ่ นี่เห็นบ่ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำข่อย ผักสลัดปลูกเองจ้ะ ปลอดสารนะจ๊ะปลอดสาร ว่าพี่เบิ่งคักๆก่อนข่อยย้าน ย้านไอ้โตทาก ก็ก็ล้างดีแล้วล่ะวะ ป๊าดพ่อใหญ่ขับรถขึ้นเขากืดกืด <laughs> อืม อืม เอาตำใส่หอมแล้วก็ใส่ใบผักตั้งโอพร้อม นี่ ผักตั้งโอผักเซลเลอรี่ ตั้งโอเมืองไทย แซ่บพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย แล้วไม่อีก ไปเห็นกัน กินน้ำข่อยเด้อมื้อเจ้ากินข้าวไป ป๊าด ใส่พริกยี่สิบกว่าหน่วยนึกว่ามันสิบ่เผ็ดมันหน่วยหน่อย เผ็ดไปแต่ไหน อืม ใส่อันนี้พี่น้อง งามงามแห้งเด็ดแห้งขึ้น แห้งถือฝนบัดนี้แห้งขึ้นดีครับ ข้าวข้อยบ่ได้เวฟ แข็งเย็นมากแข็ง หิวแฮง ตำหมูยอใส่ปลาหมึก อืม อืม เซลเลอรี่ หอมหวนๆเซลเลอรี่ โอ้ยเผ็ดบาดนี้ ปลาเค็ม เอา หิวข้าวบักอย่างแฮงพี่น้องเอ้ย ติด ติดนิสัย เคยกินข้าวเช้า บ่ายสองบ่ายสาม ถ้าก่อนหน้านั้นก็คือกินบ่ได้บ่หิว ตอนนั้น สมัยเฮ็ดงานอยู่ เคยกินเวลานี่ พออั่น ออกจากงานมากะมันก็เลยติดนะพี่น้องติดเป็นนิสัยเลยบาดนี้ พยายามลองกิน ตามเวลาปกติแล้วมันมันบ่อยาก อืม โอ้ยหนาว คันฝนตกหนาวโลดข้อย อืม อืมอืม ผักสลัด ปลูกไว้หน้าบ้านปีนี้ว่าปลูกบ่หลาย เพราะว่าทุกปีปลูกหลายแก่คน แต่ปานนั้นก็บ่หมด เอิ้นไผมาเอาแล้วเจ้าก็ว่าโอ้ยยังกินไม่หมดเลยพะนะก็ได้ถิ่มพี่น้อง ปีนี้ก็เลยปลูกแค่นิดเดียวปลูกไว้กินเองนิดเดียว ตาข่อยก็แดงเอา มันแม่น ตอนกลับมาข่อยนอนมานำรถ นอนแล้วมันแบบว่า นอนแบบ บ่พอสิเป็นหลับเป็นตื่นนะมันฮอดบ้านมันบ่ได้ไกล มันก็เลยแบบ นอนบ่อิ่มบ่เขาเอิ้น อืมงามนะแต่จะอ่อน ข่อยระแวง ระแวงหนอน ระแวงไปทุกอย่างน่ะ เผ็ด เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง อืม ปลาหมึกหมูยอ อืม อืม เริ่มมาแล้วบัดนี้ ปลาหมึกนี่อัน พี่แวนน่า ร้านไทยเพิ่นให้มา กล้องเขาก็สั่นอยู่เลย อืม เผ็ดแบบบัดนี้พี่น้องเอ้ย เผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว ควันออกหูแล้วบัดนี้ เว้ยฮะข่อยก็ได้ อืม อืม มีผักหลายๆกินหยังก็แซ่บพี่น้อง อืม หามึง ร้านเช่าแถฝน เซลเลอรี่ ตังอู เมืองไทย แซ่บกินสดๆแซ่บ คือคือกันแหละครับเวลาเขาใส่ยำเนาะ หอมห่วยๆ อืม ขออภัย อืม อิ่มแล้วพี่น้อง ยัดเอายัดเอา กินแล้วฝนตกจังซี่ก็สินอนตัวเนาะพี่น้องเฮ็ดหยัง มีเวียก บ่มีเวียกมีงานนอนอย่างเดียว โอ้ย เผ็ด ช่วงผมไม่ hungry ยัง ฮะ
Here over thirty.
ฮะพี่สเต็กอะ beef อะฮัลโหล
You, I have.
Beef from yesterday นะ
No, this one.
Beef นะ yesterday I buy for you.
No, but this is meat also.
อ๋อฮะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวข่อยไปเฮ็ดกับข้าวให้พ่อใหญ่จักหน่อยกันพ่อใหญ่ตื่นมาแล้วหิวข้าวแล้ว เจอกันคลิปใหม่เด้อจ้ะ ต้องใจก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเจอกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า